และทางเราก็มีเว็บไซต์มานำเสนอครับ ชื่อว่าบ้านผลบอล .com เพื่อนๆสามารถกดเข้าไปได้เลย ภายในเว็บไซต์จะมีสิ่งที่น่าสนใจอย่างทีเด็ดที่จะรวบรวมจากหลากเว็บดังให้เลือกกัน และมีทีเด็ดบอลสเต็ปนะครับที่สามารถเข้าไปดูผลงานย้อนหลังได้ และมีทีเด็ดบอลเต็งแต่ละคู่นะครับบอกเลยว่าแม่น นอกจากทีเด็ดแล้วยังสามารถดูบอลสดได้ด้วยนะครับภายในเว็บไซต์ ทุกอย่างเรารวบรวมไว้ในเว็บไซต์บ้านผลบอล .com ฟรีทุกอย่างนะครับไม่มีค่าใช้จ่ายใดๆทั้งสิ้น อย่าลืมเข้าไปแวะชมกันนะครับ www.baanpolball.com
มากันที่คู่แรกนะครับเป็นศึกพรีเมียร์ลีกอังกฤษนะครับเป็นคู่ระหว่างฟูแล่มจะพบกับเบิร์นลี่คู่นี้จะเตะกันเวลา 2:00 ตรงนะครับโดยเกมนี้นะครับเป็นเกมที่มีความสำคัญเป็นอย่างยิ่งเพราะว่าเป็นการตัดกันเองของทีมลุ้นหนีตกชั้นโดยตรงนะครับโดยฝั่งเจ้าสัวน้อยฟูลแลมถ้าแพ้เกมนี้ก็โบกมือพรีเมียร์ลีกไปได้เลยทันทีผลงานของเจ้าถิ่นนะครับอย่างฟูลแลมนี้ย่ำแย่สุดๆไม่ชนะใครมา6เกมติดต่อกันแถมเป็นการแพ้ไปถึง5นัดแล้วครับแล้วก็เสมอไป1วันนี้ต้องดวลกับผู้มาเยือนอย่างเบอร์ลี่ที่ฟอร์มกำลังผีเข้าผีออกเอาแน่เอานอนไม่ได้ชนะ1แพ้4จาก5นัดหลังสุด ที่น่าสนใจนะครับก็คือพวกเขายิงประตูได้ทุกนัดส่วนในเรื่องของสภาพทีมถือว่าพร้อมด้วยกันทั้งคู่เบอร์ลี่รอเช็คความฟิตของคริสวูดนะครับแต่เชื่อว่าไม่น่าจะมีปัญหาอะไรเลยเปิดมาให้ฟูลแลมต่อครึ่งลูกนะครับแต่ล่าสุดก็ไหลลงมาเหลือปอปอรูปเกมคงเป็นเจ้าถิ่นนะครับที่เปิดเกมรุกเข้าใส่หวัง3แต้มแต่ดูแล้วเจาะยากนะครับโอกาสออกเสมอมีสูงแถมสถิติการเจอกันโดยตรงทีมเยือนยังดีกว่าด้วยนะครับดูแล้วรองดีกว่าเบอร์ลี่ไม่แพ้เป็นอย่างน้อยนะครับฟันธงเบอร์ลี่เจ้า 1-1 นะครับ มาในคู่ที่2นะครับโยกไปลีกลาลิก้าสเปนเป็นคู่ระหว่างเรอัลเบติสจะพบกับกานาดาคู่นี้จะเตะกันในเวลา 2:00 ตรงนะครับเจ้าถิ่นเรอัลเบติสยอดทีมจากแคว้นอันดาลูเซียรั้งอันดับ7ของตารางขณะนี้นะครับยังมีลุ้นโควต้ายูโรปาลีกอยู่ผลงานช่วงหลังไม่น่าเชื่อนะครับว่าพวกเขาเสมอมา6เกมติดต่อกันส่วนฟอร์มในบ้านถือว่าแข็งแกร่งโดยชนะไป7เสมอ5แพ้4ความพร้อมของเกมนี้นะครับยังขาด2แกนหลักอย่างนาบิลเฟคีนะครับที่แล้วก็มีไอซ่ามันดี้ที่ติดโทษแบนทั้งคู่ทำให้เซอร์กิโอนากาเลสต้องแบกเกมรุกคอยป้อนบอลให้หน้าเป้าอย่างบอค่าอิงเกเซียสส่วนทีมเยือนนะครับกานาดายังพอมีลุ้นโควต้าบอลยุโรปเล็กๆอยู่นะครับผลงาน5เกมหลังสุดไม่เสมอเลยโดยชนะไป2แพ้3ขาดดาวยิงคนสำคัญอย่างโรเบโตโซดาโดนะครับในนัดนี้ ส่วนการดวลกันของทั้ง2ทีมกานาดาทำได้ดีกว่าโดยชนะไป3เสมอ1และแพ้1จากการลงเล่น5นัดหลังสุดนะครับเกมนี้เรทเปิดออกมาให้เรเบติสต่อครึ่งควบลูกถือว่าแพงเกินไปนะครับแม้ว่าสถานการณ์จะบีบให้พวกเขาต้องชนะก็ตามแต่อย่างที่เห็นนะครับฟอร์มฝืดเหลือเกินเสมอมา6เกมติดกันแล้วแถมกานาดายังเป็นทีมที่เล่นสวนกลับได้ดีบาร์เซโลนายังพังมาแล้วนะครับคู่นี้โอกาสออกเสมอมีสูงน่าจะเจ้ากันไปนัดนี้ขอมองว่าน่าจะเสมอไป1-1ครับ